สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็ เตรียมส่งเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ2แถวขาธรรมดานะครับจานคู่ลูกปืนใบขี้เมา จัดส่งลูกค้าอำเภอวังชิ้นนะครับจังหวัดแพร่นะครับผมจังหวัดแพร่นะครับนี่นะครับ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวไปชมสินค้ากันนะครับ เครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ2แถวขาธรรมดานะครับ ราคา 18,000 บาทนะครับ 18,000 บาทนะครับผม นี่นะครับหน้ากว้าง1เมตร20นะครับ ระหว่างขานี่ตั้งมา65เซนนะครับผม เป็นจานแหวก ของ ใบขี้เมานะครับ ใบขี้เมาลูกปืนลูกปืนใบขี้เมานะครับผม นี่นะครับ ก็ขนาด14นิ้วนะครับใบขี้เมา แถมสลักมาให้ด้วย3ตัวนะครับสลัก ตัวนี้ก็เจาะรูมาให้อย่างละ2นะครับนี่ครับ2รู2รูนะครับ นี่ครับด้านหลังเป็นประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นจานแถมนะครับจานแถม4หุ่นนะครับ ข้าวโพดก็ลงประมาณ 1-2 เมตรนะครับประมาณ2เมตรนะครับประมาณนี้ ขากบก็เป็นขากบคู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเก็บปุ๋ยนะครับตัวปล่อยปุ๋ยนะครับ ถ้าจะปล่อยออกก็ดึงออกนะครับ ถ้าจะ ไม่ ถ้าจะปิดไว้ไม่ให้ปุ๋ยมันลงก็เอาปิดเข้านะครับผมแล้วก็คันน็อตนี้ล็อกไว้นะครับคันน็อตนี้ล็อกไว้ครับ ถังปุ๋ยเป็นถังปุ๋ยสแตนเลสนะครับผมสแตนเลส ตัวนี้ก็เป็นด้านในนะครับ ด้านในเจาะมา3 หุ่นครึ่งนะครับผม3 หุ่นครึ่ง ครับ3 หุ่นครึ่งนะครับเจาะมานะครับตัวนี้ นะครับ ราคา 18,000 บาทนะครับยังไม่รวมส่งครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับเบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 นะครับ 062-754-5665 นะครับ วันนี้ก็เตรียมไปส่งไปรษณีย์นะครับเก็บเงินปลายทางนะครับผม นี่ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ